ประธานาธิบดีทรัมป์ลงนามถอดสิทธิ์การเป็นพลเมืองอเมริกันโดยอัตโนมัติสำหรับเด็กที่เกิดในสหรัฐทำให้อัยการสูงสุดของ 18 รัฐในอเมริกา พยายามหยุดยั้งคำสั่งนี้ ติดตามรายละเอียดจาก VOA ไทย
ผู้นำสหรัฐลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารที่พยายามยกเลิกนโยบายคนเข้าเมืองที่มีมาหลายสิบปี โดยที่นโยบายดังกล่าว การันตีสิทธิการได้สัญชาติอเมริกันสำหรับเด็กที่เกิดในสหรัฐ โดยไม่คำนึงถึงสถานะคนเข้าเมืองของผู้ปกครองของเด็กนะครับคำสั่งฝ่ายบริหารความยาว 700 คำนี้เป็นไปตามแนวนโยบายที่ทรัมป์ใช้หาเสียงเป็นประธานาธิบดีแต่ความตั้งใจของทรัมป์ยังคงเผชิญกับความไม่แน่นอนอยู่ หากพิจารณาถึงปฏิกิริยาของรัฐ 18 รัฐและเมืองอีก 2 แห่ง คือกรุงวอชิงตันและนครซานฟรานซิสโก ที่เดินเรื่องท้าทายทางกฎหมายในวันอังคาร
And I made a commitment
เ พื่อสกัดความ
to serve the people
พยายาม ของผู้นำสหรัฐครั้งนี้
of the state of New Jersey, all 9.5 million of them.
ทั้งนี้แนวทางการปฏิบัติ ของนโยบายคนต่างด้าวในเรื่องดัง
That's why today I'm announcing that
กล่าว
New Jersey is leading a group
อ้างอิงบทแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ
of 18 states, the District of Columbia, and the City of San Francisco
สหรัฐข้อที่ 14 หรือ 14th Amendment
in filing a suit
ตามความเห็นของฝ่ายสนับสนุนสิทธิ์ของทารกที่เกิดในอเมริกานะครับ
in this country.